Be strong.
ถ้าหากจะพูดถึงกุมารทองแน่นอนว่าคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักอย่างแน่นอน ด้วยรูปลักษณ์ของกุมารตามความเชื่อของคนไทยนั้น คือเด็กผมจุกนุ่งโจงกระเบนและใส่เครื่องประดับต่างๆตามอิทธิฤทธิ์ของตน แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับกุมารเช่นเดียวกัน และวันนี้เราจะขอนำเสนอมะเตรีกุมารทองพม่าสายเทพครับ มะเตรีนั้นเป็นกุมารขั้นกายสิทธิ์เทพ มีฤทธิ์เหนือกว่ากุมารทั้งปวง มีลักษณะเป็นหุ่นไม้แกะสลักทรงเครื่องตามแบบฉบับของพม่า อาจารย์ปู่ฤาษีพุทธเวทเดินยานตั้งธาตุขันธ์เรียกกุมารด้วยมนต์กำเนิดนัตเตรีหรือมะเตรีตามตำรับพม่าโบราณ จนทำให้เกิดเป็นจิตกุมารมะเตรีอันเรืองฤทธิ์ก่อนจะสำทับด้วยพระมนต์หัวป่านตามตำรับเทพเจ้าปุราณจนดวงจิตของกุมารนั้นยกระดับถึงขั้นกายสิทธิ์ บังเกิดเป็นกายสิทธิ์เทพที่สำริดขึ้นด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระเวท โดยไม่เกี่ยวข้องกับวิญญาณชั้นต่ำหรือภูตพรายเลยแม้แต่น้อย ซึ่งกุมารมะเตรีนั้นเป็นกุมารสายขาวและมีตบะเหนือกว่ากุมารชนิดอื่นๆ มีฤทธิ์แกร่งกล้าในระดับเทพบริวาร ที่เจ้าของสามารถขอพรได้ดั่งใจนึก ให้แต่คุณโดยฝ่ายเดียวไร้โทษภัยใดๆทั้งสิ้นมะเตรีนี้ให้ตั้งบูชาในที่ที่เหมาะสม ต่ำกว่าพระและเทพ แต่ให้อยู่สูงกว่ากุมารและวิญญาณทั้งปวง หากไม่เกินไปกว่าวิบากกรรมจะดลบันดาลความสำเร็จแก่ผู้ที่บูชา ผู้ที่บูชามะเตรีนั้นจะต้องพึงบูชาด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนไม่ให้ขาด เพราะว่าน้ำมะพร้าวนั้นเป็นน้ำบริสุทธิ์ อันเกิดจากธรรมชาติ เป็นสิ่งที่โปรดปรานของเทพทั้งปวงอีกทั้งยังเป็นของมีฤทธิ์เย็น ช่วยในการระงับทุกข์ภัยต่างๆ เมื่อสิ่งที่อธิษฐานสมดังปรารถนา ก็ให้จัดมะพร้าวอ่อน1ลูก กล้วย1หวี ธูป12ดอก เทียน12เล่ม ถวายมะเตรีเป็นการบูชา เมื่อกล้วยเปลี่ยนสีแล้วสามารถลาเอามารับประทานเป็นของสิริมงคลได้หากจัดถวายในทุกวันจันทร์จะยิ่งดีครับ เพราะจะช่วยเพิ่มพูนความขลังเป็นเท่าตัว เพราะฉะนั้นการบูชามะเตรีถือว่าเป็นสิ่งมงคลกับผู้ที่บูชาเป็นอย่างยิ่งครับ มะเตรีนั้นเป็นกุมารทองพม่า เป็นศิลปะกุมารทองสายประเทศพม่าที่มีชื่อเสียงมากที่สุด มีชื่อเสียงมากพอๆกับเทพทันใจในประเทศพม่าเลยทีเดียว ถ้าไปประเทศพม่า คนที่นั่นจะรู้จักมะเตรีและเทพทันใจพอๆกัน เพราะมะเตรีกุมารทองพม่านั้น มีชื่อเสียงในด้านการให้โชคลาภ ให้ความสำเร็จในด้านการเงิน การค้าขาย และให้ความร่ำรวยแก่ผู้ที่บูชาเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังบันดาลโชคลาภ ทรัพย์สมบัติ ความสำเร็จต่างๆ แก่ผู้ที่บูชา จนมีชื่อเสียงมาก มะเตรีรุ่นนี้ปลุกเสกโดย ปู่ฤาษีสายเทพอินเดีย ลงประทับหลวงตาน้อยวัดโคกสลุดจังหวัดพิษณุโลก ได้ทำการอัญเชิญเทพปู่ฤาษีเพื่อมาปลุกเสก ซึ่งถือว่ามีความขลังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชามะเตรีกุมารทองพม่า เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็สามารถคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปเพื่ออ่านรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือท่านสามารถติดต่อกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็ว และก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ